วิธียกเลิกการเป็นสมาชิกเกษตรกรผ่านทางแอป Farmbook ง่ายๆใน หนึ่ง นาที จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะครับ สำหรับใครนะครับที่ถูกตัดสิทธิ์นะครับจากการลงทะเบียน ดับเบิลยู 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 ดอท เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม นะครับที่บอกว่าท่านเนี่ยเป็นสมาชิกเกษตรกรนะครับหรือว่าท่านบอกว่าท่านเนี่ยเป็นเกษตรกรก็แล้วแต่นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าท่านเนี่ยเช็คแล้วนะครับผมว่าท่านเนี่ยถูกหัวหน้าครอบครัวนะครับหรือคุณพ่อคุณแม่หรือว่าใครก็แล้วแต่นะครับใส่ชื่อว่าท่านเนี่ยเป็นสมาชิกของครอบครัวนี้ที่เป็นเกษตรกรนะครับรวมทั้งเนี่ย มีเล่มเขียวนะครับ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยมีเล่มเขียวนะครับ ท่านเนี่ยสามารถที่จะทำการยกเลิกนะครับยกเลิกในส่วนของการเป็นสมาชิกได้นะครับโดยผ่านทางแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่ง การตรวจสอบความเป็นเกษตรกรเนี่ยผมได้พูดในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเจ้าตัวลิงก์เนี่ยมันเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับผมนะเนื่องจากว่าหน้าต่างการของแอปพลิเคชันเนี่ยหน้าต่างของทางการเช็คเนี่ยมันเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับผมก็เลยทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะครับผมยังไงเนี่ยลองไปเช็คดูก่อนนะครับผมว่า มีใครเนี่ยได้ลงทะเบียนไว้หรือเปล่าแล้วท่านเนี่ยเป็นสมาชิกของครอบครัวไหนหรือเปล่านะครับนะถ้าเกิดว่าท่านเอ้ยเจอว่าตัวเองเนี่ยเป็นสมาชิกของ คนในครอบครัวนะครับผมนะอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยท่านลงเอาไว้นะครับให้ลองถามคุณพ่อคุณแม่ดูว่าเฮ้ยมีสมุดทะเบียนเกษตรกรหรือเปล่านะครับเล่มสีเขียวนะครับเพื่อที่ว่าท่านจะต้องเอาเลขในเล่มสีเขียวเนี่ยมาใช้งานในการยกเลิกตัวนี้ด้วยนะครับอ่ะมาดูขั้นตอนการยกเลิกดีกว่านะครับ ท่านแรกนะครับให้คุณทำการติดตั้งแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Farmbook นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครมีแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่แล้วเนี่ยให้ทำการอัปเดตให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยตอนที่อัดคลิปอยู่วันนี้เนี่ยวันที่ สิบสี่ เมษายนนะครับเห็นเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยยังอัปเดตได้เฉพาะในส่วนของ Android นะครับผมส่วน iOS เนี่ยอาจจะต้องรออีกสักหนึ่งวันนะครับเพื่อทำการอัปเดตระบบนะครับหลังจากทำการติดตั้งแล้วก็อัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะให้คุณใส่ข้อมูลนะครับผมซึ่งก็คือ ชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่านนะครับเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่า ผู้ใช้งานและรหัสผ่านนะครับจะใช้เลขรหัสทะเบียนเกษตรกรนะครับบนสมุด เล่มทะเบียนเกษตรกรสิบสองหลักนะครับเล่มเขียวนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับผมก็คือว่าคุณจะต้องมีเลขในเล่มเขียวคือไม่จำเป็นต้องมีเล่มจริงนะครับขอแค่สำเนาหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้ทางที่บ้านของคุณเนี่ยถ่ายมานะครับผมเขาก็ต้องการเลขแค่ สิบสองหลักตัวนี้นะครับในการเข้าสู่ระบบเพื่อทำการยกเลิกการเป็นสมาชิกนะครับเฉพาะการเป็นสมาชิกนะครับไม่ได้ยกเลิกการเป็นเกษตรกรนะครับตรงนี้อ่ะ หลังจาก ที่คุณเข้าสู่ระบบได้แล้วนะครับ ที่คุณเข้าสู่ระบบหรือเข้าผ่านแอปได้แล้วนะครับ ตรงนี้ ให้คุณเข้าไปที่เมนูสำรวจสมาชิกนะครับนะเข้าไปที่เมนูสำรวจสมาชิกตรงนี้นะครับ นี่คลิกไปที่เมนูสำรวจสมาชิกนะครับอ่ะหลังจากนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้คุณเลือกชื่อสมาชิกที่ต้องทำที่ต้องการที่จะยกเลิกนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ตัวตัวอย่างนี้ก็คือเขายกเลิกเขาต้องการยกเลิกของคนนี้ ก็ให้คลิกไปที่ชื่อของคนที่ต้องการยกเลิกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะขึ้นรายละเอียดมานะครับว่าสมาชิกนี้ชื่ออะไร รหัสประจำตัวเท่าไหร่ เลขที่บัญชีอะไร หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะ ก็สามารถที่จะกดปุ่มรูปถังขยะตรงนี้นะครับ เพื่อทำการยกเลิก การเป็นสมาชิกของคนคนนี้ได้นะครับนะ ก็สามารถที่จะกดตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะให้กดตกลงยืนยันสองครั้งนะครับ เพื่อยืนยันการยกเลิกสมาชิกตรงนี้นะครับนะ ก็ถ้ากดเรียบร้อยสองครั้งนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเสร็จนะครับผมก็ก็ให้คุณลองกลับไปเช็คในแอปพลิเคชันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมว่ายังมีชื่อของคุณเนี่ยอยู่ในระบบหรือเปล่านะครับ แต่ว่านะครับใครก็แล้วแต่ที่จะต้องการกดยกเลิกนะครับ ลองพิจารณาให้ดีก่อนนะครับ ลองเปรียบเทียบว่ามาตรการที่เขากำลังจะออกมาช่วยในส่วนของครอบครัวเกษตรกรนะครับ กับมาตรการของการช่วยเหลือที่เราไม่ทิ้งกัน ดอท คอม เนี่ย อันไหนเนี่ย มีประโยชน์กับตัวท่านมากกว่านะครับ ขอให้พิจารณาดีๆนะครับ เพราะว่าการยกเลิกตัวนี้นะครับผมนะเขาจะถูกเก็บเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับ ไม่ใช่ว่ากดยกเลิกแล้วจะไม่มาเป็นสมาชิกใหม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะต้องพิจารณากันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณลองพิจารณาดีๆนะครับ ก่อนทำการกดยกเลิกตรงนี้นะครับนะต้องพิจารณาดีๆนะครับ ผมว่ามาตรการไหนเนี่ยจะเป็นประโยชน์กับตัวของท่านหรือตัวของครอบครัวของท่านมากกว่ากันนะครับ โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ